กลโกงซื้อขายบ้านให้กับชาวจีนที่อ้างคนกลางแลกเงินใต้ดิน บ้านทั้งหลังอาจหายไปพร้อมกับเงินก้อนใหญ่ในพริบตา ถ้าคุณเชื่อคนกลางที่ชวนโอนผ่านแลกเงินใต้ดิน ส่งสลิปปลอมและโอนเงินไปยังบัญชีม้า วันนี้ผมสรุปวิธีดูให้ทันเกม แบบลงมือทำได้จริงและอ้างอิงตรวจสอบได้ครับ รูปแบบที่มาแรงคือ สาม ชั้นซ้อนกัน หนึ่ง อ้างคนกลางแลกเงินใต้ดิน อ้างว่าเรทดีกว่า โอนไวกว่า เลี่ยงค่าธรรมเนียมภาษีโดยทำธุรกรรมนอกระบบธนาคาร ซึ่งเป็นโครงข่ายนอกระบบเสี่ยงเข้าข่ายฟอกเงินและผิดกฎหมายในหลายประเทศ รวมถึงไทยที่กำลังเข้มงวดกับธุรกรรมเสี่ยงผิดกฎหมาย สอง สลิปโอนปลอม ส่งไฟล์ภาพสลิปที่เลียนแบบโลโก้ ลายน้ำเนียนตาจนตาเปล่าดูแทบไม่ออก แล้วกดดันให้ปล่อยกุญแจบ้าน ยกเลิกภาระ ลงชื่อโอน ทั้งที่เงินยังไม่เข้าจริง สาม บัญชีม้า ชื่อบัญชีปลายทางอาจเป็นคนกลาง หรือบุคคลรับจ้างเปิดบัญชีให้ขบวนการ พอเงินเข้าปิดบัญชีหนีเงินไหลหายตรวจย้อนยาก และผู้เกี่ยวข้องเสี่ยงโดนคดีตามกฎหมายไทยที่เพิ่มโทษเรื่องบัญชีม้า หน่วยงานไทยเร่งปราบบัญชีม้าอย่างจริงจัง เพราะเชื่อมอาชญากรรมออนไลน์ฟอกเงินวงกว้าง ธนาคารไทยเตือนความเสี่ยงธุรกรรมผิดกฎหมายที่กระทบเสถียรภาพระบบการเงิน อย่ามองว่าแค่โอนผ่านคนรู้จักแล้วปลอดภัยนะครับ มาดูจุดเสี่ยงเฉพาะในการซื้อขายบ้านและคอนโดกันนะครับ ช่วงทำสัญญาวางมัดจำ มิจฉาชีพชวนโอนเข้าบัญชีผู้ประสานงาน พร้อมสลิปปลอมเพื่อเร่งยืนยันคิวโอน กลุ่มชาวต่างชาติใช้ข้ออ้างขอแลกเงินนอกระบบ หรือโอนข้ามประเทศผ่านคนกลางจะไวกว่า เสี่ยงมากเพราะนอกระบบตรวจสอบของธนาคารและกฎหมายไทย ข้อเท็จจริง วิธีชำระที่ปลอดภัยกว่า ชำระเงินเช็คธนาคาร หรือโอนผ่านธนาคารต่อหน้า ในช่วงเวลาที่ทำเรื่องที่สำนักงานที่ดินและตรวจยอดเข้าจริง ก่อนส่งมอบเอกสาร แนวปฏิบัตินี้พบได้ในคำแนะนำจากแหล่งกฎหมายอสังหาริมทรัพย์สำหรับต่างชาติและคนไทยที่ทำธุรกรรมในไทย เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเช็คสลิปปลอมแบบลงมือทำกันนะครับ หนึ่ง ห้ามตัดสินจากภาพสลิปให้ดูยอดเข้าในแอปสมุดบัญชีเราเท่านั้น สอง ให้ใช้ระบบตรวจสลิปข้อสังเกตจากธนาคาร ชื่อวิชาชีพ ตัวเลขฟอนต์ คิว อาร์ Code อาจมีพิรุธและหลายธนาคารมีช่องตรวจสอบสลิปออนไลน์ สาม โทรเช็คกับธนาคารเจ้าของบัญชี แจ้งวันเวลาเลขอ้างอิง เพื่อยืนยันสถานะธุรกรรมจริง ซื้อขายบ้านครั้งหนึ่งคือเงินทั้งชีวิต อย่าให้ใครมาบอกว่าโอนเงินผ่านคนกลางเร็วกว่าถูกกว่าเพราะสุดท้ายอาจแพงที่สุดในชีวิตคุณ ให้ทำธุรกรรมผ่านธนาคารต่อเจ้าหน้าที่ใช้เช็คธนาคารหรือโอนแล้วตรวจยอดเข้าเท่านั้น ถ้าเห็นโพสต์นี้มีประโยชน์ช่วยแชร์เตือนคนรอบตัวด้วยนะครับ